สวัสดีทุกคนมาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆโดยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะ อันนี้ก็เป็นหุ่นจากที่เคยฟิตมาประมาณ2 ปี 2 ปี 8 เดือนได้ก็จะได้หุ่นประมาณนี้ อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ก็จะให้ย้อนไปดูรูปภาพ ตอนที่สมัยที่ยังไม่ได้ออกกำลังกาย ก็จะได้หุ่นประมาณนี้ ส่วนกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันมีอยู่แล้ว มีมาตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เล่น ก็จะได้หุ่นประมาณนี้ ตอนเนี้ยที่ดูในรูปภาพเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ ประมาณ 65-66 โลได้ ส่วน ฟิตขึ้นมาหน่อยที่มีกล้ามเนี่ยประมาณ 71-72 โล ประมาณนี้นี่ แล้วก็เนี่ย บางคนเนี่ยอยากจะได้ แป๊บหนึ่ง บางคนอยากจะได้กล้ามท้องซิกแพคเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมที่เป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นเนี่ยอยากจะได้นะ คนก็เข้าใจผิดว่าต้องไป เล่นกล้ามท้องทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย คือโค้ชอยากจะบอกจริงๆว่ามึงเข้าใจผิดนะ มึงเข้าใจผิดเป็นอย่างมาก การเล่นกล้ามท้องเนี่ยจะบอกจริงๆนะเว้ยว่าถ้าคนผอมอยู่แล้วเนี่ยมันได้ผลนะกล้ามท้องขึ้นนะแต่ถ้ามึงนึกสภาพดูว่าคนอ้วนเนี่ย มันจะได้ผลไหม มันก็คงจะไม่ได้ผลนั่นเอง โค้ชเนี่ยใช้เวลาการเล่นกล้ามเนี่ย ที่จะได้หุ่นมาประมาณเนี้ยถ้าจะให้แบบว่าออกกำลังกายแค่2 ปีกว่าๆแล้วมึงจะให้ไปแบบใหญ่โตแบบนักกล้ามมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะนักกล้ามเขาออกมาเป็น8 ปี10 ปี12 ปีใช่ไหม เอาเป็นว่าความจริงเล่นกล้ามมา5 ปีแต่โฟกัสเป็นแค่2 ปี8 เดือนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้ว หลักๆอ่ะคือโค้ชเนี่ยจะเล่นวันหนึ่งอ่ะเล่นครบเกือบทุกมัด ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้ออะไรแต่กล้ามเนื้อที่สุดยอดที่สุดที่ burn ไขมันมากที่สุดก็คือ squat squat กล้ามเนื้อขา burn ไขมันได้ไม่ต่ำกว่า300แคลพอ body fat ของเรามันน้อยลงใช่ไหม body fat มันน้อยลง มันก็ไขมันต่ำมันก็จะเห็นกล้ามท้องเองจริงแล้วกล้ามเนื้อซิกแพคเนี่ยมีทุกคนแต่ไขมันเนี่ยมัน บดบังไว้มันก็เลยมองไม่เห็นนั่นเอง เนี่ยมันก็จะเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นอย่างเงี้ยพอไขมันมันน้อยลงอ่ะ คนเข้าใจผิดว่าลดไขมัน ต้องไปกินคลีนลดอาหารลงเลย พอหนักเข้าหนักเข้าแล้วตอนนี้ตะบะแตกแล้วเนี้ยอ้วนหนักกว่าเดิม บางคน ก็สูงเท่าๆกันกับโค้ชนะ173 เซนเท่ากันแต่บางคนก็น้ำหนัก66 โลก็อ้วนอ้วนเพราะอะไรเพราะว่า มันเขาเรียกว่าไขมันมันส่วนเกินไง ปกติ66 โลมันไม่อ้วนนะ มันจะไปอ้วนก็ต่อเมื่อ เกินส่วนสูงอ่ะเกิน73 โลขึ้นไปนั่นอ้วนแน่นอนใช่ไหม เข้าใจผิดว่าไปวิ่งเพื่อลดไขมันไปวิ่งมันก็ยิ่งอ้วนเหมือนเดิมนะจริงๆแล้วการเล่น weight training ที่เขาวิจัยออกมาแล้วมันเป็นแรงต้าน แรงต้านมันก็จะ burn ไขมันได้ดีพอ burn ไขมันได้ดีทำให้เราไม่เสียไนโตรเจนไม่เสียมวลกล้ามเนื้อก็คือการเผาผลาญในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะ burn ไขมันได้ดีเนี่ยที่เห็นหุ่นโค้ชเป็นแบบนี้ เนี่ยที่กล้ามท้องเป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นแบบเนี้ย กล้ามท้องก็จะขึ้นชั้นๆเป็นแบบนี้แบบนี้แหละกล้ามท้องกล้ามเนื้อซิกแพคประมาณนี้ รูปภาพที่เห็นเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ72หรือใกล้ๆ73โลได้ประมาณนี้ แต่บางทีเราไปเห็นนักกล้ามเนี่ยเขาสูง175น้ำหนักเขา86 87เขาก็ไม่อ้วนนะ เพราะว่า เขาหนักมวลกล้ามเนื้อไง หลักๆเนี่ยพอโค้ชมาบวชเนี่ยมันฉันอาหารแค่2เวลาใช่ไหมน้ำหนักตัวก็ลงเหลือแค่65โลปัจจุบัน แต่มวลกล้ามเนื้อก็ยังเหลือเหมือนเดิมเพราะว่า กล้ามเนื้อมันอยู่ตัวแล้วส่วนกล้ามเนื้อหน้าอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยอยากจะให้ย้อนเนี่ยมันมีอยู่แล้วกล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้ออกบนมันมีอยู่แล้วไงอกบนอกกลางมันมีอยู่แล้วมีมาตั้งแต่ไหนแต่อกล่างไม่มี แต่ที่มาเพิ่มเติมให้อกล่างมีก็คือการออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้ออกเห็นไหมมันจะมีปีกด้วยเห็นไหม ประมาณนี้ การเล่นกล้ามเนื้อเนี่ยของโค้ชวันหนึ่งก็จะเล่นประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเลยเพราะว่าพยายามเล่นนะเล่นให้ถึงที่สุดเล่นให้เจ็บที่สุดเล่นให้ขาด เล่นให้ฉีกขาดแล้วก็การเล่นของโค้ชเนี่ยธรรมชาติไม่มีสารกระตุ้นอะไรทั้งนั้นกินอาหารธรรมชาติคือโปรตีนคูณ2โปรตีนจากเนื้อสัตว์จากเนื้อวัวจากเนื้อหมูจากอกไก่อะไรประมาณนี้ คูณ2สูง173โปรตีนก็ประมาณ147กรัมประมาณนี้อาหารกินให้ครบ5หมู่ไม่กินของมันไม่กินของโทษก็จะได้ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากจะลดไขมันอยากสร้างกล้ามเนื้อ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาโค้ชได้ตลอด โค้ชรับ train ได้ตลอดนะ train ฟรีไม่เสียตังค์สักบาทเลยทีเดียว เห็นไหมพอ น้ำหนักตัวมันเยอะเนี่ยเห็นไหมกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้ออะไรมันก็จะฟูหมดอ่ะเพราะว่าที่มันฟูได้นะเว้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกายอย่างเดียวเว้ยมันเกี่ยวกับสารอาหารด้วยใช่ไหม แต่จะไปเทียบกับนักเพาะกายก็คงจะไม่ได้นักเพาะกายน้ำหนักตัวเยอะกว่าโค้ชน้ำหนักเป็น80กว่าโล90กว่าโลบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหม ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆแล้วกัน ส่วน ในเรื่องกล้ามเนื้อกล้ามอะไรต่างๆมันได้มาจากกรรมพันธุ์เว้ย โค้ชก็ได้หุ่นมาจากแม่ไงแม่เป็นหุ่นแบบนี้โค้ชก็ได้หุ่นมาจากแม่โค้ชก็ได้หุ่นมาจากปู่ด้วยอะไรเงี้ยเรียกว่ากรรมพันธุ์ ประมาณนี้ แค่นี้แหละ มีโอกาสก็จะมาลงคลิปให้ดู ส่วนการเล่นกล้ามเนื้ออก เล่นยังไงถึงโดนก็บอกไปแล้วว่าทำไงบีบสะบักหลังล็อกสะบักหลังกดไหล่ลง กล้ามเนื้ออกบน 70 องศาใช่ไหมกล้ามเนื้ออกบน 70 องศา กล้ามเนื้ออกกลาง 45 องศาก็บอกไปแล้ว 50 องศา อกกลาง อกล่าง 45 องศา ก็จะประมาณนี้ องศามันไม่ได้ มันก็ไม่ได้เว้ย ประมาณนี้ ส่วนที่เล่นกล้ามเนื้ออกไม่โดนก็เพราะว่าไม่ได้บีบสะบักหลัง อะไรประมาณนี้ โค้ชเป็นคนที่มีหน้าอกใหญ่มาตั้งแต่ไหน โดยที่ ไม่ได้เล่นกล้ามอกเลย แต่ยอมรับว่าเล่นก็คือเล่น bodyweight ก็คือโหนบาร์ โหนบาร์มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับหน้าอกอยู่แล้วนะเว้ย มันเกี่ยวกับ ปีก เกี่ยวกับหลังอย่างอยู่แล้ว ตอนไปคัดทหารเนี่ย ตอนอายุ 21 20 ย่าง 21 ตอนนั้นก็หน้าอกได้ 86 น้ำหนัก 57 โลเองตอนนั้นน่ะ ถึงจะน้ำหนักลงได้หน้าอกก็อยู่เหมือนเดิมนะ มันเป็นมวลกระดูกไง ประมาณนี้แหละ โอเค